ผมจะมาสอนเติมเกมกับ Index Game Center ครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับพี่ฟุก Insania Channel นะครับ ตอนนี้นะครับผม Teaser Valorant นะครับผมก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลาย teaser มากเลยนะครับผมและที่สำคัญเซตนี้เนี่ยผมตั้งใจอยู่แล้วว่าผมจะซื้อนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยมี full set ที่เป็นแชมเปี้ยนนะทั้งปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ผมก็ไม่พลาดแน่นอน และที่สำคัญมันเป็น Phantom แล้วก็เอฟเฟกต์อลังการมากผมชอบมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาสอนเติมเกมกับ Index Game Center ครับ ตอนนี้ครับ Index เขาเปิดรับ Pre-order นะครับผม Valorant เข้าภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะ แต่ว่าคือเราเน้นเข้าทันทีนะครับผมก็นี่เลยนะครับ มันจะอยู่ที่ยอดนิยมเลยนะทุกคนนะ อยู่อันแรกนะครับผม จากนั้นกดเข้าไปได้เลย ทุกคนครับ วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือวันที่ สามสิบเอ็ด ปืนเนี่ยมันมาวันที่ สอง สิงหา ตอนเนี้ยคือเอาง่ายๆว่าปืนยังไม่ได้คันขายอะแต่ขายไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แพ็คอะทุกคน เออ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แพ็ค เดี๋ยวเราจะเป็นคนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง อันดับแรกนะครับ เราก็ใส่ชื่อแท็กนะครับ เราใส่ชื่อแท็กตัวเอง ถามว่าชื่อแท็กนี้เอามาจากตรงไหน เอามาจากในเกมนะครับ เนี่ยครับ ชื่อแท็กเอามาจากในเกม สามารถชี้ที่ชื่อตัวเองแล้วเอาชื่อแท็กมาใส่ได้เลย เมื่อทำการเสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถกรอกเบอร์หรือกรอกไลน์ได้นะ แต่ส่วนตัวผมยืนยันตัวตนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะกรอกให้อัตโนมัตินะครับผม ตอนนี้คือผมเติมไปหลายรอบนะ ผมก็เลยมี coin สิบสาม coin นะทุกคน เลือกช่องทางชำระเงินนะครับผม ผมจะเลือกเป็นแนบสลิป แต่ถ้าหากใครแบบอยากจะเติมแบบ True Money Wallet นะครับ ก็ไปที่หน้าเติมเงินด้านนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เช็คความถูกต้องอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็รอทำรายการนะครับสามโมงยี่สิบสองนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าเติมเข้าทันทีกับ Index Game Center จะไวแค่ไหน อ่ะ ตอนนี้นะครับผมรายการของผมนะครับผมก็อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือสามโมงยี่สิบสองกว่านะทุกคนก็แป๊บเดียวนะครับ สามสิบ วินะครับ ทีนี้นะครับเราก็สามารถมาดู status หรือสถานะได้ที่คำสั่งซื้อของฉันนะครับผมก็อยู่ที่คำสั่งซื้อได้เลยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะทุกคน อ่ะเราก็รอนะครับ อ่า ตอนนี้ point เข้าแล้วนะครับผมก็ ห้าพันหกร้อย วี พี นะทุกคนเหมือน point ยังเข้าไม่ครบใช่ไหมเดี๋ยวผมลองเช็คก่อน อ่ะ มาครบแล้ว เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ วี พี ผมมี point เก่าอยู่ หนึ่งพัน กว่า วี พี นะครับผมทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเคยเติมวันที่ skin เข้าอ่ะทุกคน เออ วันที่ skin เข้านะ ก็คืออาจจะนานหน่อย ห้าถึงสิบ นาที หรือบางทีเนี่ย สิบห้า นาที เพราะว่าคนซื้อเยอะนะครับผมทุกคนครับ ก็เพื่อนๆครับ ถ้าหากรู้ว่าจะซื้อเซตนี้เนี่ยทุกคนให้รีบไปซื้อ เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นอยู่วันนี้ตอนนี้นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้อ่ะทุกคนครับ แล้วทุกคนถามว่าเฮ้ยแล้วมันปลอดภัยไหมนะครับ ว่ามันเติมเข้าจริงหรือเปล่านะครับผมทุกคนครับ แล้ว Index เขาไปเติมจากไหนนะครับ ผมก็เปิดเมลให้ดูเลยนะ นี่นะเขาเติมตอนมีเมลส่งมานะครับ เป็นเมล Riot นะทุกคนก็เป็นเมลจากทาง Riot เลย สามแปดห้าสิบ วี พี นะ อีกอันนึงก็คือ สองหนึ่งเจ็ดห้า วี พี ก็คือปลอดภัยอ่ะทุกคนไม่มีการโดนแบนแน่นอน ทีนี้ผมก็มี point ที่จะไว้รอซื้อเซ็ต skin แชมเปี้ยนแล้วนะทุกคนนะ ผมก็มีตังค์ที่จะรอซื้อแล้วก็เดี๋ยวไว้วันที่สองนะครับผมทุกคนผมจะไลฟ์สดในต่อต่อนะครับ ถ้าหากว่าใครมาดูเนี่ยเราผมจะสุ่มแจก Chamption หนึ่งรางวัลนะทุกคนก็ถือว่าใครอยากจะมาติดตามนะครับรอได้ที่ต่อๆเลยนะทุกคนตอนกี่โมงเดี๋ยวเราไปดู Index เขาเติมไวแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยนะครับผมทุกคนแล้วถ้าหากว่าเออเราเติมไปนานแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่เข้าสักทีหรือมันไม่แบบเราไม่มีความสบายใจเนี่ยเราสามารถทักเพจหาแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทุกคนก็ยังไงนะครับผมก็ฝาก Index Game Center ไว้ด้วยนะทุกคนเติมถูกเติมไวต้อง Index Game Center ไม่ได้เติมแค่ Valorant นะมีหลายเกมนะลองไปดูครับทุกทุกคน